มื้อนี้สิมาป่นปลาทูค่ะ นี่ไงปลาทู ไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาแกะปลาทูค่ะทุกคนค่ะ เราจะได้แบบว่าตำง่ายๆ เนาะ นี่แกะไปเลย คั่วบักพริกจ้าทุกคน เอาบักพริกที่เฮาคั่วลงไปตำเลยจ้า ใส่ผงนัวค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา พอก่อน แล้วก็น้ำปลาร้า ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มาโคเลโคเลจ้า เนี่ย เป็นตาแซ่บบักคักเลย